ใครที่ใช้ iPhone ต้องระวังสิ่งนี้ครับ หากมีข้อความเด้งแจ้งเตือนมาที่หน้าจอมือถือของเราแบบนี้ ห้ามกดอนุญาตเด็ดขาดนะครับ ล่าสุดนะครับ กรมตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ได้ออกมาแจ้งเตือนประชาชนนะครับ ว่าถ้ามีข้อความแจ้งเตือนแบบ สอง อย่างนี้นะครับ ห้ามกดอนุญาตเด็ดขาดครับ อย่างแรกนะครับ เขาจะบอกให้เรารีเซ็ตรหัสผ่านครับทุกคน โดยใช้ iPhone เครื่องของเราเนี่ยนะครับรีเซ็ตรหัสผ่าน Apple ไอ ดี นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับมือถือเราอยู่ดีๆมันก็เด้งขึ้นมา แบบนี้ห้ามกดอนุญาตเด็ดขาดนะครับสองนะครับข้อความที่แจ้งเตือนขึ้นมาว่า Apple ไอ ดี Sign in requested นะครับมีการแจ้งเตือนนะครับบอกว่ามีการเข้าระบบ Apple ไอ ดี ของเราโดยที่เราไม่ได้เป็นคนเข้าด้วยตัวเองนะครับแล้วมากกว่านั้นนะครับแผนที่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นตำแหน่งแปลกๆที่เราไม่คุ้นเคยนะครับทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับเขาเตือนบอกว่าห้ามกดอนุญาตเด็ดขาดนะครับเพราะเนี่ยเป็นไปได้สูงมากนะครับสองข้อความเนี่ยแสดงออกว่าตอนนี้พวกมิจนะครับกำลังพยายามเข้ามาในมือถือของเรานะครับและหลังจากที่เรากดไม่อนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำนะครับให้ทุกคนเปลี่ยนรหัสผ่านบังคับให้ทุกเครื่องนะครับที่เข้าระบบ Apple ไอ ดี ของเราอยู่เนี่ยบังคับให้ออกจากระบบทั้งหมดนะครับและปิดระบบ สอง ขั้นตอนหรือ ทู เอฟ เอ ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับห้ามกดอนุญาตเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ iPhone นะครับแชร์ให้เพื่อนๆนะครับจะได้ไม่โดนมิจฉาชีพลวงข้อมูลถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแชร์ให้เพื่อนๆแล้วก็ใครที่มีคำถามไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วอย่าลืมกดใจกดติดตามครับ